สวัสดีครับ จิมมี่เอมี่นะจ๊ะช่องจิมมี่เอมี่นะ แบ่งปันนะมีดยังเหลือนะครับ
เอาเอาให้อดเลย
มีดนะครับมีดโอ้ยอ๋อแกะผิดด้านนี่กูเออ มีดไม้มงคลนะครับ สองนิ้วครึ่งนะ ได้มาใหม่ได้มาใหม่ ใครพิสกิจมานะครับแบ่งปันนะครับสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะ มีดไม้มงคลนะครับรุ่นตำรวจสร้างนะ ได้มาเพิ่มได้มาเพิ่ม ใครสนใจก็ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับสำหรับมีดไม้มงคล สองนิ้วครึ่งขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับ add ไลน์มา เนาะราคา ราคาถาม add ไลน์นะ มีหลากหลายรุ่นนะครับพี่ลองดู
แล้วแต่เลขแล้วแต่เลข
ได้นะครับ แต่เลข มีเยอะนะครับพระผม สนใจอะไรก็พี่ก็แคปหน้าจอ นะครับ อย่างเงี้ยมีรหัสแบบนี้นะครับเหรียญละ เหรียญละสามร้อย ส่งฟรีนะครับสามร้อยส่งฟรีเนี่ยที่มีรหัส เอ หนึ่งถึง เอ ยี่สิบห้า นะครับสามร้อยส่งฟรีเลย อ่ามีหลากหลายรุ่นนะครับ add ไลน์ทักแชทมานะครับ add ไลน์ทักแชทมานะครับ ห้านิ้วห้านิ้วเหลือเล่มเดียวมั้ง
ใช่
ห้านิ้วมีเล่มเดียวนะครับมีห้านิ้วพร้อมถุง
เล่มที่อวดนั่นแหละ
เล่มที่อวดแหละนะนี่นี่นี่นะ
วางไว้ให้แล้วนะ
มีห้านิ้วนะครับห้านิ้วสองนิ้วนะครับ
ขออนุญาตไม่ไม่ให้ไม่ให้ดูไม่ให้ดูเลขนะครับ
นะครับ
เอาไปลุ้นให้เราเอง
สนใจก็ทัก add ไลน์มานะครับเดี๋ยวจะทิ้ง add ไลน์ไว้ให้นะจ๊ะ ขอบคุณมาก